ครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที ยู Surgery Thammasat Surgical Week ใน session ของ Vascular Unit นะครับ ซึ่งหัวข้อที่จะพูดในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ Common Disease of the Vein นะครับ หรือโรคหลอดเลือดดำ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่ Varicose Vein และ Deep Vein Thrombosis เป็นหลักนะครับ หัวข้อที่ผมพูดในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ Non-operative treatment in Chronic Venous Disease นะครับ หรือการรักษาด้วยวิธีการไม่ผ่าตัดนะครับ ในโรคหลอดเลือดดำเรื้อรัง เข้าสู่นิยามกันก่อนนะครับ Chronic Venous Disorder ก็คือความผิดปกติของ Peripheral Venous System ในเรื่องของรูปร่างและการทำงานของระบบหลอดเลือดดำ ซึ่ง Chronic Venous Disease หรือ CVD นะครับ ก็คือ Chronic Venous Disorder ที่เกิดขึ้นเป็นเวลานานอย่างเรื้อรังและรุนแรง จนกระทั่งทำให้คนไข้มีอาการและการแสดงของหลอดเลือดดำเกิดขึ้น โดย prevalence ของ CVD แล้วเนี่ยพบได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมักจะพบในประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งโรคดังกล่าวนะครับอาจจะไม่นำไปสู่เรื่องของ mortality แต่จะมีเรื่องของภาวะทุพพลภาพ และรบกวน quality of life นะครับ รวมถึง healthcare resource เป็นอย่างมาก ในส่วนของ anatomy นะครับ venous anatomy ของ lower extremity เองเนี่ยจะประกอบไปด้วย superficial deep และ perforator นะครับ ในส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของ superficial ซึ่งจะประกอบไปด้วย great saphenous vein ซึ่งเริ่มต้นจากทางด้าน medial ของเท้านะครับ หรือตาตุ่มด้านใน วิ่งเข้าไปทางด้าน medial ของ knee และ thigh เข้าสู่ saphenofemoral junction เข้าสู่ femoral vein นะครับ ก่อนที่จะวิ่งเข้าสู่ช่องท้อง และอีกอันหนึ่งในส่วนของ superficial vein คือ small saphenous vein นะครับ ซึ่งจะวิ่งมาจากทางด้าน lateral ของ foot และ calf เข้าสู่ popliteal vein ทาง saphenopopliteal junction นะครับ ในส่วนของพยาธิสรีรวิทยานะครับของโรค chronic venous disorder หรือ disease เนี่ยก็เกิดได้จาก สอง สาเหตุใหญ่ๆนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ venous obstruction หรือ stenosis ซึ่งมีการอุดตันหรือมีการตีบของหลอดเลือดดำไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดดำชั้นตื้นหรือชั้นลึกนะครับ อันที่ สอง ก็คือเรื่องของ valvular reflux ซึ่งพบได้บ่อยกว่า ในภาวะปกตินะครับ หลอดเลือดดำเนี่ยจะมีการ drain ขึ้นไปจากบริเวณเท้าเข้าสู่ช่องท้องเป็นขั้นบันไดนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราทำการเดินเนี่ยก็จะมี muscle pumping เลือดขึ้นไปทีละขั้นนะครับ แล้วก็เลือดเนี้ยจะถูกพักอยู่ที่เว้านะครับ ในแต่ละส่วนของขาในขณะที่เรายืนหรือนั่งอยู่กับที่นะฮะ ถ้าเว้าเนี้ยสูญเสียรูปร่างหรือฟังก์ชันไป การกักเก็บเลือดดังกล่าวก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เลือดเนี่ยไหลลงย้อนกลับไปอยู่ที่ขาและเท้านะครับ เมื่อเรายืนอยู่กับที่หรือนั่งอยู่กับที่นานๆ ในส่วนของประวัตินะครับ คนไข้ก็จะมาด้วยอาการของ venous hypertension เนื่องจากว่ามีการคั่งของเลือดดำนะครับ แล้วก็ไหลตามแรงโน้มถ่วง ลงไปที่เท้าและก็ขานะครับ คนไข้ก็จะมีอาการรู้สึกหนักขา เมื่อยขาหรือว่ามีอาการคัน รวมไปถึงอาการปวด ซึ่งมักจะปวดแบบตุ๊บๆ หรือปวดเหมือนจะระเบิดออกมานะครับ ซึ่งเกิดจากการบวมของวีนัส ที่ไหล drain ย้อนกลับไปที่ขาและเท้านะครับ แล้วก็บางคนจะมาด้วยเรื่องของ restless leg ก็คือขามักจะอยู่ไม่นิ่งนะครับ จะมีการยืนอยู่กับที่แล้วก็ขยับขาไปมาตลอดนะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พยายามที่จะทำการ pumping เลือดนะครับ ด้วยกล้ามเนื้อต้นขาหรือกล้ามเนื้อขาเนี่ยให้เลือดกลับเข้าสู่ช่องท้อง อีกอันนึงคือในส่วนของ venous claudication คือมีอาการเดินและปวด ซึ่งอาการปวดเนี่ยเกิดขึ้นจากเมื่อเราทำการเดินเนี่ยเลือดก็จะมาเลี้ยงขามากขึ้น แล้วก็ไหลกลับได้ไม่ดีจนเกิดอาการปวดที่มีลักษณะ bursting pain อาการของโรคหลอดเลือดดำก็มักจะพบบริเวณ ขาแล้วก็เท้านะครับ เช่นอาการบวม อาการปวด หรือมีการเปลี่ยนสีของผิวหนังเป็นต้นนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการบวมหรืออาการปวดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นหรือช่วงกลางวันนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เราต้องประกอบ activity ในชีวิตประจำวัน มีการยืนหรือการนั่งเป็นเวลานานๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาการต่างๆเหล่านี้มันจะดีขึ้น เมื่อเราไปทำการนอนหรือยกขาสูง ในช่วงกลางคืนที่เรานอนหลับอยู่ หรือตอนเช้าใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงมาเดินเนี่ย อาการก็จะดีขึ้น หรือทำการนวด หรือมีการ compression therapy ด้วยขา ถุงน่องก็จะดีขึ้นนะครับ การแบ่ง classification ของโรค chronic venous disorder นะครับ เราก็จะใช้ ซี อี พี หรือ ซี อี เอ พี classification ซึ่งจะแบ่งเป็น clinical ก็คือตัว C เนี่ยมีตั้งแต่ ซี หนึ่ง ถึง ซี หก เมื่ออาการแย่ลงนะครับ ในส่วนที่มีอาการรุนแรงเราจะเรียกว่า chronic venous insufficiency ตั้งแต่ ซี สาม ถึง ซี หก นะครับ ซี หนึ่ง ก็คือเป็นเส้นเลือดฝอยๆ ขนาดเล็ก โดย ซี สอง ก็จะเป็นเรื่องของ varicose vein ซึ่งพบได้บ่อยที่สุดนะครับ ซี สาม ก็มีอาการบวม ไม่ว่าจะเป็นบวมเท้า บวมข้อเท้าขึ้นมาอยู่ที่ขานะครับ ซี สี่ ก็มีอาการเปลี่ยนแปลงของผิวหนัง ถ้ามีผิวดำขึ้นเป็น hyperpigmentation นะครับ หรือเป็น eczema ผื่นคันนี่เรียก สี่ เอ ถ้าเกิดว่ามีการอักเสบร่วมด้วยนะครับ เริ่มมีการคอด แล้วก็ดำแข็งของขาก็จะเป็น ซี สี่ บี แล้วก็ถ้ามีเส้นเลือดฝอยบริเวณเหนือฝ่าเท้าขึ้นมาทางด้านข้างนะครับ ก็จะเรียกว่า corona phlebitica ก็เป็น ซี สี่ ซี เมื่อเกิดแผลขึ้นก็จะเป็น active venous ulcer หรือ ซี หก เมื่อแผลหายแล้วจะกลายเป็น ซี ห้า นะครับ แล้วก็มี ตัว E ของ CEAP classification ก็คือสาเหตุการเกิดหรือ etiology ก็เป็นได้ตั้งแต่สาเหตุของปฐมภูมิ เช่นเกิดจาก genetic หรือ multifactorial ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมร่วมด้วยนะครับ อันที่สองก็เป็นส่วนของ secondary ที่พบได้บ่อยก็คือเรื่องของ deep vein thrombosis นะครับ ซึ่งมีการอุดตันจาก intravenous ภายในหลอดเลือดดำแล้วก็ทำให้วาล์วสูญเสียฟังก์ชันและหน้าที่ไปนะครับ แล้วก็เกิดเป็น valvular reflux หลังจาก deep vein thrombosis หายแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัว A ก็คือ anatomy ดังที่กล่าวไปแล้วมี superficial มี deep แล้วก็มี perforator ในส่วนของตัว P ก็คือเรื่องของ reflux obstruction นะครับ Pathophysiology ที่เกิดจาก valvular reflux venous obstruction หรือ calf muscle pumping นะครับ ดังรูปเนี้ย โดยสุดท้ายก็จะทำให้เกิดภาวะ venous hypertension แล้วก็เกิดเป็นภาวะ ซี หนึ่ง จนกระทั่งถึง ซี หก นะครับ ตามความรุนแรงและระยะเวลาที่เกิดขึ้นของ venous reflux หรือ obstruction ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังจนกระทั่งเกิดเป็นแผล เมื่อเกิดเป็นแผลแล้วแผลดังกล่าวเนี่ยจะหายยาก เหตุผลที่หายยากเนื่องจากว่ามีเลือดที่ออกจากเซลล์นะครับ หรือส่วนของ venule หรือ venous system capillary เนี่ยมีภาวะความดันสูง เมื่อความดันสูงมากก็ทำให้เลือดทางฝั่ง artery ที่จะไหลเข้าสู่เซลล์เนี่ยไหลเข้าได้ยาก ดังนั้นก็จะทำให้เกิดภาวะ local hypoxia ลักษณะเป็นอาการขาดเลือดในระดับเซลล์ก็ทำให้แผลหายยากเช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นรูปตั้งแต่ระดับ ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ หรือมีขาบวมก็เป็น ซี สาม ผิวหนังเปลี่ยนสีเป็น ซี สี่ นะครับ จนกระทั่งเกิดการอักเสบรอบๆก็เป็น ซี สี่ บี ครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่เป็นแผลก็จะเกิดเป็น ซี หก ซึ่งแผลของ venous ulcer จะแตกต่างจาก ischemic ulcer หรือ diabetic ulcer ก็คือ แผลก็จะมีลักษณะเปียกแฉะ มี granulation tissue แล้วก็จะมีลักษณะของ ซี หนึ่ง จนกระทั่งถึง ซี สี่ นะครับ ดังกล่าวไปแล้วเนี่ย อยู่รอบๆแผลหรือบริเวณขาข้างนั้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ CEAP classification มานะครับเราก็จะนำไปสู่การรักษาได้ ซึ่งในส่วนของ clinical เนี่ยก็จะมาจากการซักประวัติและตรวจร่างกาย แต่ในส่วนของตัว etiology anatomy และ pathophysiology นะครับ นอกจากการตรวจร่างกายแล้วมักจะจำเป็นต้องใช้การตรวจเพิ่มเติมนะครับในเลเวล สอง และ สาม investigation นะครับ ซึ่งโดยปกติการซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็การใช้ Doppler ตรวจก็จะเรียกว่าเป็นเลเวล หนึ่ง investigation ในส่วนเลเวล สอง ก็ใช้บ่อยมากก็คือเรื่องของ duplex ultrasound เลเวล สาม ก็จะเป็นเรื่องของการฉีดสี ซึ่งเป็น invasive procedure จำเป็นในบางรายนะครับ ในกรณีที่คนไข้เป็นแค่ ซี ศูนย์ คือไม่มีอาการเลยครับ หรือ ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ขนาดน้อยกว่า สาม มิลลิเมตร เช่นเป็น telangiectasia หรือ reticular vein นะครับ ซึ่งเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนในที่นี้ก็มีอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านมีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยไม่มีอาการปวด โดยส่วนมากเนี่ยการรักษาเนี่ยมักจะไม่มีเรื่องของ axial vein นะครับ หรือพวกของ จี เอส วี หรือ เอส เอส วี reflux ร่วมด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ ก็จะแนะนำให้ทำ compression therapy แล้วก็ในรายที่มีอาการปวด มีการหนักขาหรือมีตะคริวกินนะครับ โดยที่ไม่มี ซี ศูนย์ ของ ซี หนึ่ง ของ varicose vein กลุ่มนี้ก็แนะนำให้ทำ duplex ultrasound นะครับ เพื่อดูว่ามีเรื่องของ reflux ซ่อนเร้นอยู่หรือไม่นะครับ หรือมี varicose vein ซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ ในส่วนของ ซี สอง เองนะครับ ในกรณีที่เป็นเส้นเลือดขอดอย่างเดียวนะครับ ก็แนะนำให้ทำเป็น duplex ultrasound นะครับ เพื่อ identify เรื่องของ reflux หรือมี obstruction ของ superficial vein deep vein หรือ perforator vein นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็น level สอง investigation ในส่วนของการฉีดสีทำ ซี ที venography หรือ เอ็ม อาร์ วี ต่างๆ ก็ไม่จำเป็นในระดับ ในส่วนของ ซี สาม ก็คือเริ่มมีอาการบวมแล้ว นอกจาก duplex ultrasound นะครับ เพื่อดู pattern ของ reflux obstruction แล้วก็ anatomy ไม่ว่าจะเป็น superficial deep หรือ perforator vein reflux นะครับ ก็อาจจะมีความจำเป็นต้องทำ level สาม investigation นะครับ ก็คือเรื่องของการทำ venography หรือ ซี ที venography ในกรณีที่ผล duplex ultrasound ไม่สามารถอธิบายอาการบวมดังกล่าวได้นะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะจำเป็นต้องทำการฉีดสีสแกนเรื่องของน้ำเหลืองนะครับ ในกรณีที่มีอาการบวมของน้ำเหลืองในคนไข้ที่สงสัยเรื่องของ phlebo lymphedema แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของ ซี สี่ มี skin change แล้วก็ ซี ห้า ซี หก เป็นเรื่องของแผลนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มักจะจำเป็นต้องทำ level สาม investigation ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราสงสัยจาก duplex ultrasound นะครับว่ามีเรื่องของ deep vein reflux หรือว่ามีเรื่องของ obstruction ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ consider ที่จะต้องทำการรักษาดู deep vein intervention ต่างๆ เช่นการใส่ stent การทำบอลลูนนะครับ สำหรับ duplex ultrasound ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วก็เป็น recommendation primary diagnostic test of choice ของโรคนี้เลยนะครับ ซึ่งทำได้ง่ายนะครับ ก็ฝึกฝนได้ไม่ยาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่เยอะ แถมยังไม่เป็น invasive procedure ไม่ต้องทำการฉีดสีให้กับผู้ป่วย ผู้ป่วยจะไม่มีอาการเจ็บ หรือเสี่ยงจากการแพ้ contrast หรือว่าเรื่องของไตนะครับ สำหรับ ซี ที และ เอ็ม อาร์ วี นะครับ ก็จะจำเป็นในกรณีที่เราสงสัยเรื่องของ abdominal หรือ pelvic vein obstruction หรือมี reflux นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้มักจะมีอาการตั้งแต่ ซี สาม เป็นต้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iliocaval gonadal vein หรือ iliac vein นะครับ ซึ่งการทำ ซี ที วี เนี่ยก็จะสามารถมองเห็นส่วนของ venous system ว่ามีการกดทับอะไรในท้องหรือเปล่า ซึ่งจะทำให้คนไข้มาด้วยอาการ ซี สาม ขาบวม หรือมีการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเป็น ซี สี่ ได้นะครับ ในส่วนของ venography ซึ่งเป็น level สาม investigation เนี่ย อันนี้ก็เป็นการฉีดสีเพียงอย่างเดียว ต่างจาก ซี ที วี คือเราจะมองไม่เห็นเรื่องของ external structure รอบๆของ vein อาจจะบอกเรื่องของ iliac vein compression จากหลอดเลือดหรือจากเนื้องอกในช่องท้องต่างๆ ได้ยากนะครับ แต่ยังไงก็ตาม venography เนี่ยก็ยังมีที่ใช้นะครับ แม้ว่าจะเป็น invasive procedure ก็จะทำในกรณีที่เราต้องทำการรักษาด้วยการบอลลูนหรือ stent หลอดเลือด iliac vein ในช่องท้องเป็นต้นนะครับ หรือเป็นการฉีดสีดู reflux ของในกลุ่มเรื่องของ pelvic vein disease ทั้ง gonadal vein ovarian vein reflux ต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าสู่ management นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาเน้นเรื่องของ non-operative หรือ medical treatment นั่นเองนะครับ Non-operative management ก็จะประกอบไปด้วย lifestyle modification compression therapy การให้ยานะครับ แล้วก็เรื่องของการทำแผลในคนไข้ที่เป็น ซี หก หรือ venous ulcer ครับ ในส่วน operative treatment ก็จะมีอาจารย์บุญยิ่งนะครับ มาพูดในหัวข้อถัดไปก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับ ซึ่ง lifestyle modification ก่อนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการออกกำลัง skin care leg elevation and leg massage นะครับ ในส่วนของ exercise นะครับ ออกกำลังอย่างไรถึงจะช่วยลดอาการและการแสดงของ chronic venous disorder ได้นะครับ ออกกำลังที่ว่านี้ก็จะเน้นเรื่องของ ankle mobility เป็นกีฬา หรือการออกกำลังที่มีการขยับข้อเท้าเยอะๆ เช่นการวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำเป็นต้นนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะทำให้ calf muscle pumping ดีขึ้นนะครับ ก็คือมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่องนั่นเอง ก็จะทำให้เกิดการปั๊มเลือดทุกครั้งที่มีการเดินนะครับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skin care นะครับ ซี วี ไอ นะครับ Chronic Venous Insufficiency ตั้งแต่บวมขึ้นมาจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงของผิวหนังเนี่ย กลุ่มเนี้ยผิวหนังเนี่ยจะค่อนข้างแห้งนะครับ แล้วก็มีการอักเสบอยู่เรื่อยๆ โดยสุดท้ายนะครับก็จะเกิด skin crack แล้วก็มี infection ตามมาได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องทำการ keep skin ให้มีความชุ่มชื้นไว้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ครีมต่างๆ เช่นยูเรียครีมนะครับ หรือ moisturizer ครีมที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดก็ใช้ได้เช่นกัน สำหรับ leg elevation and massage นะครับ โดยสรุปเลยคือการยกขาสูงเนี่ยเขาบอกว่ายกขาสูงประมาณ หนึ่ง ฟุตเหนือหัวใจนะครับ ในท่านอนก็คือเอาหมอนมารองสัก สอง ใบ ก็สามารถลดเรื่องของอาการบวมได้ ก็แนะนำให้ทำในกรณีที่มีการยืนหรือการทำงานนานๆ แล้วเริ่มมีอาการบวมของขา ก็ให้คนไข้ไปนอนยกขาสูงระหว่างวัน แต่ข้อควรระวังก็คือเรื่องของหัวใจนะครับ คนไข้ที่เป็นโรคหัวใจด้วยก็อาจจะไม่ tolerate เรื่องของการยกขาสูง ก็จะทำให้มีอาการเหนื่อยได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เราแนะนำมากที่สุดเลย ในการรักษา chronic venous disease นะครับ ในกรณีที่ไม่ผ่าตัดก็คือเรื่องของ compression therapy ซึ่งการ compression therapy ก็สามารถทดแทนเรื่องของ leg elevation ได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการนวดนะครับไปนวดแล้วดีไหมนะครับ ที่โดยสรุปเลยคือการนวดดีแน่นอนนะครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำ compression และ lifestyle modification แล้วนะครับ มันก็สามารถลดเรื่องของ edema ได้ การนวดก็จะใช้เป็นตัวเสริมไม่เฉยนะครับ ในการลดบวม เมื่อคนไข้มีการยืนหรือมีการนั่งอยู่นานๆสำหรับ compression therapy นะครับ อันนี้ก็เป็น mainstay of treatment ในเรื่องของ chronic venous disease เลย ก็จะสามารถ Improve muscle pump function ในแต่ละการเดินของเท้าได้นะครับ แล้วก็สามารถลดเรื่องของภาวะ venous hypertension และลดอาการบวมได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยแล้วว่า benefit ต่อเรื่องของ venous ulcer healing นะครับ รวมถึงป้องกันการกลับเป็นของแผลในคนไข้ที่เป็น ซี ห้า เนี่ย มีนัยสำคัญอย่างชัดเจนว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ โดยการ compression เนี่ยก็จะทำให้วาล์วที่เคยมี reflux หรือที่เสียไปเนี่ยครับมา compress ประกบติดกัน แล้วก็ทำให้การ reflux ลดน้อยลง สำหรับ elastic stocking ในท้องตลาดปัจจุบันก็มีแบ่งเป็นคลาสหรือ level ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ ซึ่งก็จะแนะนำแตกต่างกันไปตามระดับนะครับ ยิ่งระดับสูงก็ยิ่งมีความดันเป็นหน่วยมิลลิเมตรประหลอดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยิ่งใส่ยากขึ้นด้วยนะครับ โดยสรุปเลยนะครับ ในส่วนมากก็คนไข้ที่เป็นแค่ control symptom ในเรื่องของ ซี หนึ่ง เป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆ มีอาการปวดเมื่อยนะครับ ซึ่งยังไม่ใหญ่เกิน สามมิลลิเมตรหรือยังไม่ได้เป็น varicose vein ก็แนะนำเป็น pressure ที่ต่ำที่สุดประมาณ สิบถึงสิบห้ามิลลิเมตรประหลอดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของ moderate compression ก็จะแนะนำในกรณีที่มีแผลแล้วนะครับเป็น ซี ห้า เพื่อป้องกันการกลับเป็นแผล แล้วก็control อาการและอาการแสดงของหลอดเลือดดำเช่นอาการปวดในคนไข้ที่เป็นตั้งแต่ varicose vein ที่มีขนาดใหญ่เกิน สามมิลลิเมตรจนถึงคนที่เคยมีแผลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ strong compression สามสิบถึงสี่สิบมิลลิเมตรประหลอดเนี่ย ก็จะแนะนำในคนไข้ที่มีแผลแล้ว หรือเป็นแผลที่เกิดจาก deep vein thrombosis นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะ need เป็น strong compression จนกระทั่งแผลหาย หลังจากแผลหายแล้วเพื่อป้องกัน recurrence ก็จะกลับเป็น moderate compression และอันสุดท้ายเลยก็เป็น very strong compression คือเกิน สี่สิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในการ promote ulcer healing rate ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เทียบได้กับการพันด้วย elastic bandage นั่นเองนะครับ โดยนอกจากนี้ compression therapy ก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆ เช่น Circ Aid Garment นะครับ หรือ Unna Boot นะครับ ซึ่งสำหรับผู้สนใจก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งโดยสรุปใน สองตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของ ulcer healing เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูกใช้ในคนไข้ที่มีแผลที่เท้าจากโรคหลอดเลือดดำนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ไอ พี ซี หรือ Intermittent Pneumatic Compression โดยหลักๆ ตัวนี้จะใช้ในกรณีเพื่อลดอาการบวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี วี ไอ หรือบวมน้ำเหลืองเป็น lymphedema นะครับ ใช้ในกรณีที่ compression แบบอื่นๆเนี่ยไม่มีหรือทำแล้วไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยสามารถ promote ulcer healing ได้เช่นกัน สำหรับ compression bandage นะครับ ปกติก็จะมีการพันเป็นพันชั้นเดียวนะครับ ด้วย elastic bandage หรือพันหลายชั้นนะครับ ซึ่งโดยปกติเราจะ sustain นะครับ การ compression เนี่ยให้ได้ pressure ประมาณ หกสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับ นอกจากนี้คนไข้ที่มีแผลเราก็จะมีการใช้ dressing ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นโฟมหรือแผ่นปิดแผลนะครับ แปะเข้าไปที่แผลก่อนแล้วก็ทำการ compression therapy ตัวนี้clear benefit เลยว่าการพันขาสามารถเร่งอัตราการหายของแผลและลดการกลับเป็นซ้ำของแผลหลอดเลือดดำได้อย่างแน่นอนนะครับ แม้ว่าจะยังไม่ได้ผ่าตัดก็ตาม ในส่วนของ dressing ของ venous ulcer นะครับ สิ่งที่จำเป็นในเรื่องของ dressing venous ulcer นะครับก็คือเรื่องของ debridement ในกรณีที่มี slough แล้วก็ทำการ control wound exudate ซึ่งลักษณะแผลแบบนี้จะมีลักษณะแผลที่แฉะจะแตกต่างจาก ischemic ulcer ที่แห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการทำแผลโดยการเช็ด exudate ออกนะครับ ซึ่งความบ่อยในการทำแผลก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้รวมถึงปริมาณ exudate ที่ใช้ ถ้าปริมาณ exudate ที่มากนะครับ แต่ไม่อยากจะทำแผลบ่อยเราก็แนะนำเป็นกลุ่มของโฟมนะครับ หรือเป็นกลุ่มของพวก hydrofiber ก็สามารถช่วยลดเรื่องของอความไม่สะดวกในการทำแผลในกลุ่ม venous ulcer ได้สำหรับ antibiotic ก็ทำให้ในกรณีที่เป็น infection มีอาการปวดบวมแดงร้อนหรือมีเรื่องของ discharge นะครับ โดยมี evidence ชัดเจนว่ามี infection ถึงจะให้นะครับ ซึ่งจะให้เป็น oral antibiotic หรือ intravenous antibiotic ก็ขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ ในส่วนของ topical antibiotic ก็ไม่เป็นที่แนะนำ แล้วก็นอกจากเรื่องแผลแล้วเราต้องทำการ skin care รอบๆแผลด้วย ซึ่งจะเห็นว่าโดยปกติแล้วรอบๆแผลเนี่ยจะมีเรื่องของ lipodermatosclerosis อย่างมากก็ทำให้ผิวรอบๆเนี่ยเกิดแห้งแล้วก็แตกเป็นแผลเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นการ keep moisturizer นะครับด้วย moisturizer ต่างๆ ก็ช่วยได้นะครับสำหรับเรื่องของยาก็จะแบ่งยาเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือ venoactive drug แล้วก็ non venoactive drug เป็นกลุ่มที่ สอง โดยปัจจุบันนะครับวัตถุประสงค์การให้ยาก็คือลดเรื่องอาการ pain และการบวม ผ่าน pathway ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลด inflammation การลดเรื่องของ extravasation ของเลือด การลดเรื่องของ blood viscosity หรือความเข้มของเลือด แล้วก็การเพิ่ม venous tone ในการบีบตัวของหลอดเลือดดำ โดยหลักๆ เราก็จะมียาอยู่หลายชนิดนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วที่มีใช้อยู่กันในท้องตลาดรวมถึงโรงพยาบาล Thammasat ก็คือเรื่องของ เอ็ม พี เอฟ เอฟ Micronized Purified Flavonoid Fraction นะครับ หรือในกลุ่มของ Daflon อันที่สองคือเรื่องของ Sulodexide เช่น Vessel นะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือ Horse Chestnut Seed Extract หรือ Aescin นะครับ ก็คือ Reparil นะครับ ในส่วนของ เอ็ม พี เอฟ เอฟ ก็เป็นยา Venoactive Drug ที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับแล้วว่าสามารถลด inflammation ก็คือลด microcirculation effect ของเรื่องของ chronic venous disorder ได้ แล้วก็ microcirculation effect ก็คือเพิ่ม venous tone แล้วก็ protection เรื่องของ inflammation and extravasation นะครับ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะสามารถลดอาการบวม โปรโมทเรื่องของ venous ulcer healing เพิ่ม healing rate แล้วก็เพิ่ม quality of life ได้นะครับ ซึ่งโดสที่แนะนำก็ ห้าร้อย มิลลิกรัมเม็ดเช้าเย็นนะครับ สอง เม็ดต่อวัน หรือ พัน มิลลิกรัม หนึ่ง เม็ดต่อวัน ร่วมกับ compression therapy นะครับ ตัวนี้สามารถ promote healing venous ulcer ได้ดีเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในผู้ป่วยที่ต้องทำการผ่าตัดเรื่องของหลอดเลือดดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น superficial vein หรือ deep vein การให้ เอ็ม พี เอฟ เอฟ ก็สามารถลดเรื่องของ inflammation process ได้นะครับ สำหรับ sulodexide หรือ Vessel ตัวนี้ก็มี meta analysis นะครับชัดเจนแล้วว่าสามารถเพิ่ม rate ของ venous ulcer healing ได้เช่นกันนะครับซึ่งนอกจากเรื่องของ ulcer healing นะครับตัวนี้มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ สามารถลดเรื่องของ lipodermatosclerosis หรือ skin change ที่มีลักษณะดำอักเสบแล้วก็แข็งได้ทำให้แผลนิ่มลงแล้วก็รอยดำลดน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบัน sulodexide ก็มีที่ใช้เหมือนกันก็คือเป็น adjuvant treatment ใน compression therapy ในกลุ่มที่เป็น venous ulcer รวมถึง lipodermatosclerosis สำหรับอันที่ สาม ก็คือ horse chestnut seed extract หรือ aescin นะครับ ก็มี อาร์ ซี ที แล้วว่าสามารถลดเรื่องของ leg pain ใน ซี หนึ่ง ซี สอง ที่เป็น varicose vein telangiectasia หรือ reticular vein แล้วก็ลดเรื่องของอาการบวมใน ซี สาม ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยเสริมการรักษา chronic venous disorder หรือ disease นะครับ โดยลดบวม ลด pain แล้วก็ลดอาการคันเป็นหลักนะครับสำหรับเรื่อง venous ulcer ก็ยังไม่ได้ช่วย improvement นะครับในกรณีที่ให้ยาตัวนี้สำหรับ non venoactive drug อื่นๆ ก็มีเรื่องของ pentoxifylline หรือ Trental ตัวนี้ก็สามารถลด inflammation ได้ หรือ acetyl salicylic acid อันนี้ก็เป็น platelet inhibitor นะครับ ก็ลด inflammation ได้ด้วยนะครับสำหรับ pentoxifylline โดยปกติเราก็จะให้โดส หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ซึ่งตัวนี้ recommend นะครับ สามารถลดขนาดของแผลนะครับ ก็คือเพิ่มอัตราการหายของแผลนะครับ ได้เป็นอย่างดี ตัวนี้มีการทดลองแล้วว่า add เข้าไปร่วมกับ เอ็ม พี เอฟ เอฟ นะครับ ก็สามารถรักษาแผลที่มีขนาดใหญ่และเป็นมานานของหลอดเลือดดำได้ แต่ก็มี side effect ก็คือมี จี ไอ disturbance มีการปวดท้องมวนท้องได้นะ ขอบคุณครับ